สายไหม ไม่เอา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  ไหน
ซ่อนรู้จักซ่อนนะ ซ่อนด้วย
U S B mode.
อ้าวหัวขาดเลย
อืม <laughs> อ้าว ปิดทำไมลูก ปิดทำไมไม่เอาไม่ปิด อ่ะ จะไม่จะไม่วิ่งแล้วเฮ้ย อืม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 
U S B mode.
ตุ้ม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 อะตุ้ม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  ตุ้ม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  อ่ะซ่อนซ่อนซ่อน
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวโผล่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 มันทำหัวโผล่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  เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวโผล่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 มันทำหัวโผล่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 
ไหมโอ้โห ไม่กินเลยลูก ไม่กินอ่าไม่เอาไม่เอาอ่า ไม่เอา
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา
โยกที่โยกโยก
สี่ตีนเดินมา
โยกเลย
มันทำหัวโผล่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 มันทำหัวโผล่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 
ขัน ขันฟันหรือไง
เต่าเอ้ยเต่า